ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมร้านสัตว์เจริญยนต์ นะครับ มารีวิวสินค้า แต่เราจะมาจัดโปรอ่ากันอีกสัก ช่วงนะพี่เนาะ เพราะว่าหลายที่ก็น้ำเริ่มลดกันหมดแล้วนะพี่เนาะ เพราะว่า <coughs> เริ่มจะลงนากันแล้ว วันนี้เรามาพบกับร้านสะอาดนะครับในยามเช้าๆนะครับ ถนนก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะพี่นะ กำลังทำ มาถึงหน้าร้านแล้ว นี่เรามาจัดโปรกันเหมือนเดิมนะพี่นะโครงเครื่อง อ่ะเรามานะครับนะเป็น อี ที เก้าห้า นะครับพี่เครื่องซ่อมใหม่ฟิตใหม่นะพี่นะ อ่า ตัวนี้จัดโปรนะครับ หมื่นสี่พันห้าร้อย พี่พร้อมใช้งาน อ่าพร้อมใช้งานนะพี่นะ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ไปเป็นเครื่องก็คือเครื่องไปเป็นแถวไปก่อนนะพี่เนาะแล้วก็ค่อยมาราคาโครงเพราะว่าเดี๋ยวบางทีลูกค้าจะ เข้าใจว่า หมื่นสี่พันห้าร้อยเครื่องโครงเลยใช่ไหมโอ้โหนะพี่เนาะใช่บางคนเขา ไม่ค่อยเข้าใจนะพี่นะ อันนี้เฉพาะราคาเครื่องนะพี่นะเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนนี่เฉพาะราคาเครื่อง อ่าแล้วเพราะอะไรราคาโครงเดี๋ยวผมจะบอก อีกทีนะพี่นะแล้วก็จัดโปรเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้จะเป็น อี ที เก้าห้า นะพี่นะซ่อมใหม่ฟิตใหม่นะพี่พร้อมใช้งาน ไอ้ตัวนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะพี่นะจัดโปรโมชั่นแล้วนะพี่นะนี่ เครื่องซ่อมนะพี่หาที่ไหนไม่ได้นะพี่ราคาในหมื่นกว่าบาท ก็จะเป็น อาร์ ที นะพี่นะ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็มีอยู่พี่ตัวนี้เป็นจะเป็นตัวพัดไฟใหญ่ อาร์ ที พัด ไอ้ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะพี่นะเครื่องทำใหม่หมดทุกชิ้นนะพี่นะพร้อมใช้งาน หรือจะเป็นสายยันมาไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า แอล นะพี่นะตัวนี้จะเป็นตัว L ตัวตัวเจ้าพลังตัวนี้ ไอ้ตัวนี้อยู่ที่หมื่นกว่าบาทพี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเหมือนกันพร้อมใช้งานนะพี่ หรือจะเป็นพระเอก ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ อ่า ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่องซ่อมใหม่ทำใหม่ทุกชิ้นนะพี่นะเครื่องซ่อมใหม่หมด ทำใหม่หมดนะครับ พร้อมใช้งานนะพี่ไฟเฟยเปลี่ยนให้ใหม่หมด นี่จะเป็นสายยันมาอ่า ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า วาย เอ็ม เดิมๆพี่เดิมไม่แกะตัวนี้สภาพสวยนะพี่นะรถรถมาจากอีสาน ตัวนี้จะสวย เป็นเป็นเครื่อง ยังไม่แกะซ่อมนะพี่นะเป็นเครื่องเดิมพี่ดูดูถ้อยเสียยังไม่ไม่หมดเลย พอรถอีสานเขาจะใช้งานน้อยพี่ ไม่เหมือนเขตบ้านเราครับบ้านเราจะใช้กัน ง่ายๆเลยก็คือโอ้โหใช้โหดนะพี่ทางอีสานมันจะ ใช้ไม่โหดเหมือนบ้านเราพี่ หรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบอ่านี่อีกตัวนะพี่นะติดดีเครื่องฟิตพร้อมใช้พี่นะค่าราคา สองหมื่นหก ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็มีนะพี่นะ ที เอฟ จะมีหลายตัว ตัวนี้จะถูกกว่าตัวโน้นนะพี่นะตัวนี้อยู่สองหมื่นแปด พร้อมใช้งาน นี่อีกตัวพี่ ราคาเดียวกันสองหมื่นแปด ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิปคลิปมันจะไวหน่อยนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาว มันจะยาว ไอตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า วาย เอ็ม นะพี่นะเครื่องซ่อมเรียบร้อย สองหมื่นสี่พัน สายยันมานะครับไม่ควรพลาดพี่ยันมาเยอะ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะพี่นะ โทรเน้นโทรดีกว่า อ่าแล้วก็มาโครงนะพี่นะตัวนี้จะเป็นตัว เค เอส เจ็ดสอง นะพี่นะ ตัว Super เค เอส ไอตัว เค เอส เจ็ดสอง นะพี่ เป็นรุ่น เค เอส เจ็ดสอง นะครับนะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะพี่นะจัดโปรทุกตัวนะพี่นะโครงราคา เก้าพันห้าร้อย เราก็ยังมีอยู่นะพี่ อ่าเรายังมีจัดโปรให้เรื่อยๆนะพี่นะ เก้าพันห้าร้อย เราก็ยังมีนี่ สยามแท็กเตอร์นะครับทำใหม่หมดแล้วนะพี่นะ จัดโปร เก้าพันห้าร้อย เหมือนเดิมพี่ แล้วก็มาตัวนี้สยามแท็กเตอร์เหมือนกันพี่ตัวนี้อยู่ที่หมื่นพันหมื่นพัน อ่าหมื่นพันตัวนี้ที่จะได้เป็นล้อยาง มันก็จะ สวยหน่อยพี่ล้อยางก็จะแพงเขาหน่อยครับนี่เก้าพันห้าเหมือนเดิม นี่ อีกลม ครับเก้าพันห้าเปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นนะพี่นะ นี่ขายถูกก็จริงนะครับแต่ซ่อมใหม่หมดนะพี่นะเบรกเบิกผมใส่ให้ใหม่หมด บิ๊กจิ๋ว มิเลเนียมสองพันนะพี่นี่ เห็นลูกค้าถามหากันเยอะนะพี่ตัวนี้นะอยู่ที่หมื่นพันนะพี่นะนี่ซ่อมใหม่หมด ตัวนี้จะเป็นเบรกในพี่บิ๊กจิ๋วมันจะมีสองรุ่นพี่มันจะมีเบรกในเบรกนอก ตัวนี้ก็เป็นบิ๊กจิ๋ว มิเลเนียมสองพันแต่ตัวนี้จะเป็นเบรกนอกพี่สีสวยๆครับสีรถยนต์นี่หมื่นพันครับจัดโปร โปรเก้าพันห้านี่ตัวนี้จะเป็นเก้าพันห้าพี่ อ่า ไอตัวนี้ก็หมื่นพันนะครับมันมาแพงตรงล้อยางนะพี่นะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะพี่นะให้โทรมาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าห้าสองห้าหก นะครับช่างอัด เน้นเน้นเน้นเป็นโทรดีกว่านะพี่เนาะทักแชทมั่งบางทีแบบโอ้โหคุยครึ่งคืนเนี่ยพี่ ถ้าเราโทรมันจะคุยง่าย จะคุยรู้เรื่องนะพี่เนาะถ้าโทรมาเนี่ยมันจะคุยกันสื่อสารกันรู้เรื่องนะพี่เนาะถ้าบางทีทักแชททักอะไรบางที ว่าผมจะตอบมั่งอะไรมั่งเราโทรกิ้งก้างหากันดีกว่าพี่ไว เนี่ยจะพาไปดูโครงมันก็พอมีให้เลือกอยู่นะพี่นะ อย่าเก็บงานครับคนงานยังรอทำงานยังมีอีกหลายตัวพี่ นะครับ โครงผมขายถูกพี่ เก้าพันห้าร้อย แทบไม่เหลือนะพี่นะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยอย่างผมผมจะทำกันแบบนี้ เราจะไล่เปลี่ยนซิน นี่นะครับเปลี่ยนซินให้ใหม่เนี่ยเช็คลูกปืนจะเปลี่ยนให้หมดนะพี่นะพวกลูกปืนพวกอะไรเนี่ยนะแล้วก็ขัดถึงเนื้อเหล็กนะพี่ เนี่ยครับ ค่าแรงคนงานก็วันละสี่ร้อยพี่นี่ก็ซัดไปสองวันแล้วพี่ยังไม่เสร็จตัวเลยสองวันก็แปดร้อยไปแล้วพี่ เราจะทำกันแบบนี้นะพี่นะแล้วทำแบบนี้ทุกตัวนะพี่นะ ไม่ใช่ว่าผม ทำสีขายอย่างเดียวนะพี่นะผมจะซ่อมให้ทุกตัวนะพี่นี่ จะขัดกันถึงเนื้อเหล็กอย่างนี้หมดเลยนะพี่นี่ ยังมีของมันก็ยังมีล้อทำอีกหลายตัวพี่พอดี ร้านปิดหลายวันไปพาครอบครัวไปเที่ยวมานะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีนะพี่นะนี่ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัวตัวละหมื่นพันหมดเลยนะพี่พี่เลือกได้เลยจะเอาตัวไหนก็ได้เนี่ยรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นนะพี่ลุงเพชรเบรกนอก อ่ะหมื่นพัน บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมสองพันนะพี่นี่หมื่นพัน มีหลายตัวพี่ของลุงเพชร บิ๊กจิ๋ว หมื่นพันหมดเลยนะพี่นะ อ่าเน้นเน้นโทรนะพี่เนาะศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าห้าสองห้าหก นะครับสินค้ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะพี่นะแต่ลูกค้าต้องโอนเงินก่อนนะพี่นะ ราคานี้ยังยังไม่รวมส่งนะพี่ครับค่าส่งก็คิด แล้วแต่พี่อยู่ใกล้ไกลนะพี่นะถ้าอยู่บริเวณผม ก็ นครสวรรค์พิโลกกำแพงเพชรสุโขทัยนะพี่นะเก็บเงินปลายทางได้ คือผมวิ่งไปเอง อ่ะอย่างเงี้ยเราไปเก็บเงินปลายทางได้นะพี่นะแต่สั่งเล่นไม่เอานะพี่นะบางคนแบบสั่งปุ๊บของไปถึงบัวแงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ ไม่ได้นะพี่นะ แต่ถ้าเกิดว่า พี่คนอื่นที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดก็คือโอนเงินให้ผมปุ๊บผมก็จะส่งของไป ทางรถคอกนะพี่นะแต่ได้ของชัวร์นะพี่นะซื้อขายกับผมนะ ได้ของชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ให้เราโทรมา ครับทางร้านเราจะมี เอกสาร ยืนยันให้นะครับพี่นะว่าพี่โอนเงินมาเท่านี้ทางร้านก็จะมีใบเสร็จออกไปให้นะพี่นะ ให้เราเน้นโทรคุยกันดีกว่าพี่ ง่ายดี สายสยามสายสยามเราก็มีหลายตัวพี่แต่ว่ายังทำไม่ทันนะพี่นะสั่งได้พี่สั่งได้เลยนะสยามนะ สั่งได้เสร็จเสร็จออกมามันก็จะแบบ ประมาณนี้พี่เดี๋ยวจะให้ดู สวยๆประมาณนี้นะพี่นะถ้าเสร็จแล้วนะมันก็จะสวยประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้ว เวลาตอนทำผมก็จะ รื้อกันทุกชิ้นอย่างนี้นะพี่นะสยามอะ ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งจะเยอะนะพี่นะเป็นตัวธรรมดานะพี่นะตัวธรรมดาก็จะอยู่ที่ หมื่นหกห้าร้อยนะพี่นะ สั่งทำได้เลยนะพี่สั่งได้เลยถ้าลูกค้าสนใจสยามสั่งจองก่อนเลยได้นะพี่นะเพราะมันมีหลายตัว หนึ่งสามหนึ่งก็อยู่ที่หมื่นหกห้าร้อยนะพี่นะถ้าเป็นหนึ่งสามหนึ่งไอตัวนูนนะพี่ตัวนูนอยู่ที่หมื่นแปดห้าร้อย ซ่อมใหม่หมดนะพี่ เนี่ยเรามีหลายตัวพี่มีหลายตัวรอทำอยู่ นี่เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ครับ นี่ โทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ นะ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ช่างอัดพิจิตรด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ กิ้งก้างหาผมได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีล้อยางนะพี่นะที่ร้านมีล้อยางใหม่ขายด้วยนะพี่นะ ลืมบอก ยางหล่อนะพี่นะหล่อพร้อมกระทะสามพันแปดพี่ คู่นึงใหม่หมด เลือกได้เลย นะครับนี่ครับ ล้อยางใหม่ พอดีไปเที่ยวมายังไม่ได้เก็บสัมภาระเลยพี่ สวยๆนะพี่นู่นก็คู่นึง สั่งได้นะพี่นะสินค้าเรามีเยอะพี่สั่งได้แล้วก็เอามาลงเป็นตัวอย่าง ยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกนะพี่ อ่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม